สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็น ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม ก่อนอื่นนะ ขอน้อยใจนิดนึง <laughs> คือยอดดูคลิปเมื่อวานนี้ น้อยเป็นประวัติการณ์ของช่องนัทกาสตีย่าเลย น้อยใจมากๆ อ่ะ โอเค อ่าแต่ยังไงก็ต้องมาอัปเดตให้ เหมือนเดิม <laughs> เอาความรู้สึกเหมือนเดิมกลับมานะครับผมอัปเดตข่าวประจำวันนี้แล้วก็มีปรีวิวก่อนเกมคืนนี้นะครับเรอัลมาดริดบุกเยือนกาดิสด้วยนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะฮะเวลาก็พอดูได้อยู่นะครับแต่คงไลฟ์ทันทีไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ส่วนข่าวประจำวันนี้นะครับผมก็มีข่าวของเมาโรอิการ์ดี้นะฮะมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับจาก The Athletic ยู เค เดี๋ยวเราไปฟังกันนะ เขาบอกว่าเอเย่นน่ะ โอ้โหเอาโปรไฟล์มานำเสนอถึงที่มาดริดเองเลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันนะฮะ แล้วก็มีข่าวของราอูลกอนซาเลส ไม่อยากให้ว่ะ <laughs> คือตอนนี้มีข่าวว่าทางอูนิโอนเบอร์ลินนะครับ ทีมในลีกเยอรมันน่ะเขากำลังใกล้จะปลดโค้ชคนปัจจุบันนะฮะ แล้วอยากจะแต่งตั้งราอูลกอนซาเลสนะครับ เดี๋ยวไปฟังเนื้อหากันนะฮะ ไม่อยากให้ <laughs> แล้วก็ปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้กับกาดิสนะฮะ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เมื่อวานน้อยใจมากๆ วันนี้ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับผม เพราะว่าเกมนะฮะ เกมการแข่งขันลาลิก้ากลับมาแล้วนะครับ ช่วยกันสนับสนุนนิดนึงนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้ยิ่งดีนะครับ ขอบคุณมากครับผม มา เริ่มกันที่ข่าวของเมาโรอิการ์ดี้กันก่อนนะครับ เอาข่าวแรกเลยนะครับ คือผมต้องบอกว่า สื่อที่รายงานก็ The Athletic ยู เค เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือแต่ต้องมาฟังหูไว้หูก่อนนะครับ คือข่าวเนี้ย เรื่องมันเริ่มจากที่ว่ากองหน้าของเราอ่ะมันเจ็บเยอะใช่ไหมครับผม เสร็จแล้วนะฮะ มันมีข่าวว่าแบบเอเย่นนะฮะของเมาโรอิการ์ดี้เนี่ยรับรู้ข่าวนี้นะฮะว่ากองหน้ามาดริดตอนนี้มันขาดแคลนนะอยากจะดึงมาอยากจะดึงเมาโรอิการ์ดี้เนี่ยมาอยู่ที่นี่นะครับอ่ะมาฟังเนื้อข่าวกันนิดนึงนะครับจากผู้สื่อข่าวกิเยโมไรนะฮะจาก The Athletic ยู เค เนี่ยแหละเขาก็บอกว่าจากแหล่งข่าวของเรอัลมาดริดอ้างว่าพวกเขาอ่ะได้เห็นเอเย่นนะครับ ของอิการ์ดี้เนี่ยมาเสนอชื่อนักเตะให้กับสโมสรเมื่อไม่นานมานี้แต่นะฮะแต่ทางสโมสร ได้แสดงความชัดเจนว่าไม่สนใจอิการ์ดี้นะฮะเนื่องจากไม่มีแผนการเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับทำไมผมถึงบอกว่าฟังหูไว้หูก่อน คือ อย่างแรกนะครับไม่มีสื่อไหนเล่นเลย มีสื่อ The Athletic ยู เค โดยผู้สื่อข่าวกิเยโมรายเพียงคนเดียวที่ฟังหูไว้หูคือ คือมันมันจะเป็นไปไม่ได้นั่นแหละนะครับ มันจะเป็นไปไม่ได้ที่อิการ์ดี้จะมาอยู่กับเรานั่นแหละนะแต่สุดท้ายอย่างที่บอกนะครับเขาก็ลงท้ายด้วยที่บอกว่า อ่ะถึงจะมานำเสนอจริงนะฮะถึงเอเย่นจะบินมาที่มาดริดจริงแต่สุดท้ายมาดริดก็ไม่เอาเพราะมาดริดไม่มีความคิดด้วยนะครับถ้าอ่ะเราลองมาคิดดูนะว่าอิการ์ดี้เก่งไหม ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมว่า ก็ไม่ถึงท่านขั้นระดับท็อป <laughs> ในความคิดส่วนตัวผมนะผมว่าเกรดน่าจะประมาณ B บวก เกือบ A อะเลื่อมๆเกือบ A B บวกสมัยก่อนเก่งกว่านี้เยอะนะครับตอนที่อยู่กับอินเตอร์มิลานนะฮะแล้วก็ย้ายมาที่ปารีสแซงต์แชร์แมงใช่ไหมแล้วก็โอ้โหโดน สื่อเล่นข่าวกระหน่ำแล้วก็ย้ายมาอีกทีนะครับผมก็คือฟอร์มช่วงนั้นก็ตกด้วยนั่นแหละนะครับแล้วก็ย้ายมาอีกทีที่กาลาตาสลายนะฮะ อ่าผมว่า อิกาดี้กับเราอ่ะ ไม่มีความเป็นไปได้เลยแต่ แต่ลองคิดนะ ถ้าสมมุติยืมครึ่งฤดูกาลได้สมมุตินะยืมครึ่งฤดูกาลได้ประมาณอันหนึ่งล้านยูโรก็ได้อ่ะประมาณนี้ไม่แน่นะเว้ยไม่แน่สโมสรเราอาจจะยืมมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะไม่ต้องใส่ออปชั่นอะไรทั้งสิ้นแค่ยืมแล้วก็คืนจบแต่คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้ากาลาตาสลายจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกมาจริง มันต้องมีออปชั่นอืมไม่งั้นเขาไม่ยอมปล่อยมาหรอก นะอ่ะผมว่าข่าวนี้ก็น่าจะจบลงเลยนะ <laughs> ตรงที่ อิกาดี้คงไม่มาทีมเราหรอกคือเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีแผนที่จะเสริมทัพกองหน้าอยู่แล้วนะครับแต่พอมันมีข่าวไงผมก็ต้องเอาข่าวที่มันเป็นประจำวันมารายงานให้ฟังนะครับ อ่ะโอเคแล้วไปต่อกันที่ราอูลกอนซาเลสกันหน่อยโอ้โหข่าวนี้ ต้องบอกว่ามันมาจากสื่อที่น่าเชื่อถือเหมือนกันนั่นแหละนะฮะคิกเกอร์นะฮะสื่อใหญ่ในเยอรมันเนี่ย แต่อันที่จริงต้องบอกว่า คิกเกอร์ไม่ค่อยจะแม่นนะเรื่องเกี่ยวกับ ไอการย้ายนักเตะเนี่ยหรือหรือการซื้อขายนักเตะแต่เรื่องโค้ช มันมันก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างอ่ะเรามาฟังเนื้อหากันนะครับคิกเกอร์บอกว่าอูนิโอนเบอร์ลินนะฮะเตรียมประกาศผู้จัดการทีมคนใหม่ในวันอาทิตย์ นี้นะฮะวันอาทิตย์วันนี้แหละ และมีสัญญาณนะฮะเพิ่มว่าเขาจะเป็นราอูลกอนซาเลสเขาในที่นี้หมายถึงโค้ชคนต่อไปคือราอูลกอนซาเลสกุนซือของเรอัลมาดริดกาสติยานะครับด้วยเหตุปัจจัยคือมีการยืนยันแล้วว่าทางอูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยใกล้จะปลดโค้ชคนปัจจุบันคือมาโก โกเต้นะครับผมก็เป็นกุนซือที่ช่วงหลังทำผลงานได้ย่ำแย่มากๆนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยพาทีมรั้งอันดับสิบเจ็ดโอ้โหไม่น่าจะใช้คำว่ารั้งนะ <laughs> ประมาณว่าแบบถูก แบบถูกเขาตบลงไปเรื่อยๆแล้วก็ลงไปที่สิบเจ็ดนะครับก็ในผลงานห้าเกมหลังสุดนะครับของมาโก้โกเต้เนี่ย รวมทุกรายการนะครับห้าเกมนะแพ้สามเสมอสองไม่ชนะใครเลยนะครับจึงทำให้ราอูลกอนซาเลสเนี่ยเป็นเป้าหมายในการดึงตัวนะฮะซึ่ง คาดกันด้วยนะฮะ <laughs> คือสื่อของทางเยอรมันคาดกันด้วยว่าคนนี้แหละจะกลายเป็นนิวชาบีอลอนโซโอ้โห ผมว่านะเขาจับโยงไปนิดนึงตรงที่ว่าเอ๊ะหนึ่งเป็นสัญชาติสเปนเหมือนกันอ่านิวชาบีอลอนโซใช่ไหมสองเอ๊ะ คุมทีมชุดเล็กมาเหมือนกัน ชุดเล็กจากที่อื่นนั่นแหละนะแล้วก็มาคุมชุดใหญ่แบบนี้เฮ้ยไม่แน่ว่ะอ่าประมาณนี้แต่ผมว่า เอ่อตอนนี้ผมไปดูทางสื่อของสเปนทั้งหมดแล้วนะครับผมตั้งแต่ มาอาสมาก้านะครับเอลชิลิงกิโตทีวีรีเลโบนะฮะ ไม่มีใครเล่นข่าวนี้เลย <laughs> มีแต่คิกเกอร์นะฮะแม้แต่แบบ บิลก็ยังไม่ได้เล่นนะยังไม่เล่นข่าวนี้ด้วยซ้ำผมก็เลยว่าแบบมันต้องรอฟังก่อนอะนะว่ามันจะจริงหรือเปล่าเอาอย่างนี้นะฮะลองดูนะถ้าวันนี้หรือพรุ่งนี้เช้านะมีการแต่งตั้งราอูลกอนซาเลสกับอูนิโอนเบอร์ลินจริงๆอ่ะแสดงว่าคิกเกอร์โคตรแม่น อืมเพราะคิกเกอร์เขาบอกว่าจะแต่งตั้งวันนี้แต่เวลาที่ไทยกับเวลาที่เยอรมันมันห่างกันเนาะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าคิกเกอร์เขาจะแม่นขนาดไหน นะครับสำหรับข่าวนี้นะอ่ะแล้วปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดบุกเยือนกาดิสนะครับผมเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะในเวลาไทยนะครับที่สนามเอสตาดิโอนูโบ มิลันดิยานะครับผมคืนนี้ก็เป็นลาลิก้านัดที่สิบสี่แล้วนะครับเป็นการกลับมาครั้งแรกนะครับหลังจากพักไปสองอาทิตย์นะฮะในบอลทีมชาตินะครับแต่นักเตะโอ้โหเจ็บระนาวนะตัวหลักตัวสำรองของเรานะครับแต่กาดิสก็ไม่แพ้กันนะครับมาฟังความพร้อมก่อนเกมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านกาดิสของโค้ชเซคิโอกอนซาเลสนะครับปัจจุบันรั้งอันดับสิบหกนะแล้วก็แข่งน้อยกว่าเรอัลมาดริดด้วยนะครับหนึ่งเกมเกมนี้จะขาดนักเตะเพียบเหมือนกันนะครับผมตัวหลักตัวสำรองไปหมดนะฮะได้แก่โอแกมโปนะครับผมฟารีเอเมเตริโอนะครับผมเมเร่นะฮะซัวดัวนะฮะอ่ารุย เอดินเอนันเดสนะครับกูเอเมและเซบิเซบริโนนะครับผมโอ้โหชื่อแต่ละคน <laughs> ไม่ค่อยได้อ่านขออภัยด้วยถ้าอ่านผิดๆถูกๆนะครับผม แปดคนนะรวมทั้งหมดแปดคนส่วนฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับของโค้ชอันเช่เนี่ยก็เจ็บไม่น้อยหน้ากันนะฮะอย่างที่บอกเกป้าชูอาเมนี่กามาวิงกาวินิซุสอาดากือแลเอเดมิลิเตาและชีโบกุกตัวเจ็ดคนพอๆกันนะครับผมก็ แข่งกันเจ็บ แข่งกันเจ็บอ่ะไปดูอันนี้ก็หน่อยนะครับ squad list นะครับที่อันเช่พาขึ้นมานะ จากชุดกาสติยามีใครกันบ้างนะครับ อาลูนินนะครับน่าจะเป็นผู้รักษาประตูในเกมนี้เหมือนเดิมนะครับมีก็มีปีเยโรมีฟรานกอนซาเลสนะครับเป็นผู้รักษาประตูสามคนนะครับกองหลังกับแบ็กนะครับกาบาคาวนะอาราบานาโชลูคัสวัตเกตฟรานกาเซียแฟกลองเมนดี้แล้วก็รูดิเกอร์นะครับมิดฟิลด์เบลลิงแฮมนะครับผมโคลสโมดิตบาเวเดเซบายอสนะครับกลับมาแล้วนะครับผม มาริโอมาตินนะครับแล้วก็นิโกปาสนะครับกองหน้าเป็นโรดิโกโคเซลูบราฮิมและก็กอนซาโลกาเซียนะครับ เอามากี่คนเดี๋ยวนะผมขอนับก่อนฟรานกาเซียอันที่จริงสองคนนี้มันก็ จากชุดกาสติยาเหมือนกันอ่ะหนึ่งสองแล้วกันอ่ะ สามสี่ห้าคน จัดหนักจัดเต็มห้าคนดึงมาจากชุดกาสติยานะครับ อ่ะไปดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดจากเว็บ WhoScored กันหน่อยนะครับ WhoScored ก็ให้มาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง เหมือนเดิมนะครับผม หรือว่า สี่ สี่ สอง Diamond นั่นแหละของฝั่งเรานะครับแต่ส่วนฝั่งทีมเหย้านะครับก็ฝั่งเจ้าบ้านนะก็ สี่ สี่ สอง นะครับด้านกว้างปกตินะครับเลเดสมาเฝ้าเสานะครับก็จะมีวิกตอร์ชูสนะครับคนนี้นะเคยเป็นอดีตนักเตะชุดกาสติยาของเรานะครับมีปีเรสนะครับผมมีเอนันเดสแล้วก็คาเซเล่นะครับกองกลางนะครับมาชิสนะฮะคูเม่นะฮะอาการัสนะครับผมแล้วก็นาบาโรนะส่วนกองหน้าเป็นรามอสกับโรเจอร์มาร์ตี้นะครับอันนี้คู่ปัจจุบันของเขาอยู่แล้วดีหน่อยนะกองหน้าเขาไม่เจ็บบอกเลยนะตัวจริงของเขาไม่เจ็บสักคนกองหน้าเออไอที่เจ็บอะส่วนมากเป็นกองกลางปีกแล้วก็กองหลังนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนของเรานะครับผมมาดริดมาในแผน diamond อย่างที่บอกนะครับลูนินเฝ้าเสา back four ผมก็คิดว่าชุดนี้แหละนะน่าจะดีที่สุดณเวลานี้กาบาคาวรูดิเกอร์อาราบาเมนดี้นะครับกองกลางก็น่าจะชุดนี้แหละในความคิดผมนะ อ่าบอเบเด้เซบายอสเออไม่ใช่เซบายอสสิ <laughs> คิดถึงเซบายอสได้ไงวะเซบายอสมันเป็นตัวสำรองแน่นอนนะครับโคลสโมดิชเบลลิงแฮมนะครับผมเป็นกองกลางและกลางรุกนะครับกองหน้าโรดิโก้นะครับโอ้โห อันนี้ถือว่าโชคดีนะโรดิโก้หายเจ็บกลับมาแล้วคือเจ็บนิดเดียวนะครับผมคู่กับโคเซลูนะครับอ่ะ อ่าอ่วมพอๆกันนะครับผมแต่ผมต้องบอกว่าความอ่วมของกาดิส ผมว่ามีผลมากกว่าเรา ประมาณอีกหนึ่งเท่าอ่ะ เพราะผมไม่ได้บอกว่าเราอ่วมขนาดนี้เอยเราดูเหนือกว่าขนาดนั้นนะไม่ใช่นะ อ่าความอ่วมมันพอๆกันอ่าเราหายไปเจ็ดเขาหายไปแปด ใช่ไหม แต่คือ จากที่ดูจาก line up ผมลองไปสองสอง line up เก่าๆที่เขาเจอเกมเกมแบบไอประมาณ สองสาม เกมหลังมาเนี่ย line up ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเนี้ย นะครับซึ่งพวกที่เจ็บไปอ่ะมันจะก่อนหน้านั้นนะนะครับที่เป็นตัวหลักซึ่งตัวนี้พวกเนี้ยคือมันจะเป็นแบบมีตัวสำรองที่ อ่าเคยเป็นตัว rotation บ่อยๆมาเป็นประจำการเป็นตัวจริงนะครับผมในเกมนี้ของฝั่งกาดิสนะแต่ฝั่งเราอะ <coughs> ผมว่าชุดนี้แหละเพราะว่าโทนี่โครสยังไงก็จำเป็นอยู่ที่ต้องออกบอลจากแนวลึกนะครับวันนี้ก็ต้องอาศัยบอลเบเด้เป็นคนช่วยวิ่งกรวดนะ ทุกทีมมันจะเป็นคามาวิงก้าเนาะพี่มดก็ออกบอลนะ vision การจ่ายบอลเหมือนปกติไปวิ่งช่วยน้องนิดๆบอลเบเด้วิ่งพล่านนะครับเบลลิงแฮมเติมเกมสูงนะครับแล้วก็ลงมาล้วงบอลได้บ้างอะไรประมาณนี้น่าจะใช้แผนเดิม ผมว่านั่นนี้ ถ้าดูจากผลนะฮะผลจากของบาซ่านัดที่แล้ว <laughs> ขออ้างนิดนึงไม่ได้เยาะเย้ยนะครับบาซ่าสะดุดเสมออ่าถ้าถึงเราจะมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บแบบนี้นะครับ แต่เกมนี้มันต้องเก็บให้ได้นะเพราะว่าบาซ่าเขาอุตส่าห์สะดุดแล้วนะครับต้องทำให้ได้ในเกมนี้นะครับผมให้เราชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดนสักลูกหนึ่งนะ อ่ะ ดูดูรายชื่ออันนี้คืออันที่จริงมันจะเยอะกว่านี้นะของฝั่งกาดิสนะครับฝั่งเรามันประมาณนี้แหละนะครับ แปกลองมินดี้ไม่ไม่เจ็บมากนะครับก็เล่นได้นะน่าจะเล่นได้ปกตินะครับอ่ะไปดู WhoScored ให้ผลกันหน่อยนะ อ่าพอๆกับผมเลย <laughs> ผมไม่ได้ดู WhoScored ก่อนนะคือผมคิดเองก่อนแล้วก็มาดู WhoScored นะครับเท่าๆกันนะครับอ่ะทุกคนให้สกอร์ยังไงนะครับก็พิมพ์มาเม้นกันได้นะครับคืนนี้เป็นการกลับมาครั้งแรกหลังจากพักเบรกทีมชาตินะครับนักเตะเจ็บระนาวนะฮะไปฟังบทสัมภาษณ์อันเช่ก่อนเกมกันหน่อยนะครับอันเช่บอกว่าเรามีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บที่ ขัดขวางเราเล็กน้อยนะ แต่โดยรวมแล้วอะทีมยังแข็งแกร่งอยู่เราแข่งขันได้เสมอแม้จะขาดมิลิเตากุกตัววินิซิอุสและเบลลิงแฮมก่อนหน้านี้เราเล่นอย่างเต็มที่เรามีความมั่นใจและเราว่าเราคิดว่าผู้เล่นที่เจ็บนะน่าจะกลับมาโดยเร็วที่สุดนะครับน่าจะหายกลับมาโดยเร็วนะ ทีมกำลังไปได้ด้วยดีและเรามั่นใจว่าเราสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆได้ ใครที่ได้เล่นน้อยนั่นนี้แหละจะเป็นโอกาสให้พวกเขาแสดงให้เห็นว่าเรามีขุมกำลังที่แข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ ก็แกก็พูด แบบป้องๆตัวเองไว้ก่อนนิดๆ <laughs> ว่าแบบอ่าถึงแบบนักเตะมันเจ็บไปเยอะนะตัวหลักเจ็บไปเยอะแต่ขุมกำลังยังดีอยู่อืมประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกนะ ผมให้ สองหนึ่ง นะครับก็ด้วยแบบอย่างที่ไอ้มันเป็นชุดนี้แหละอ่าลองมาดูกันใหม่ ด้วยความที่มันเป็นชุดเนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบมันยังขาดตัวตัดไปนิดนึงอ่ะเออผมเลยคิดว่าตัวเบรกไอตัวตัดอ่ะ มันอาจจะมันอาจจะเป็นจุดบอดของเราตรงนี้นิดนึงนะครับช่วงแรกๆบาเบเด้อาจจะช่วยได้ในการวิ่งตัดบอลให้วิ่งเติมให้อะไรประมาณนี้วิ่งรับให้ แต่ผมว่านานๆไปอ่ะเกมมันเดียวเหมือนมันจะเริ่มหลวมถ้าเกมเริ่มหลวมเสร็จปุ๊บไอตัวตัดเราก็ไม่มีด้วยนะครับผมคิดว่าเราน่าจะโดนสักลูกผมคิดว่าโรเจอร์มาร์ตี้เนี่ยฮะคนนี้แหละน่าจะยิง อันนี้คิดเองนะแต่ส่วนของเราอ่านลองทายกันนะสองประตูผมว่าเบลลิงแฮมกลับมาลูกหนึ่งนะฮะแล้วก็ให้เทพโคเซลูอีกลูกหนึ่งนะครับอ่ะทุกคนให้ยังไงเหมือนเดิมนะครับพิมพ์มาบอกกันได้นะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวแล้วก็รีวิวก่อนเกมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆนะครับก็เหมือนเดิมนะครับมาคุยกันนะครับผมก็คงไม่ได้ไลฟ์หลังเกมทันทีเหมือนเดิมนั่นแหละนะน่าจะดูบอลเสร็จแล้วก็น่าจะหลับไปเลยนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดคุยกันนะครับไม่ได้เจอกันมานานนะฮะเข้ามาคุยเข้ามาทักทายกันนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสตียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ